หลบสปอยวันนี้นะครับกับ Never Let Go ไม่แย่นะ แต่ว่าไม่ค่อยน่าจดจำสักเท่าไหร่
Take it easy, baby. Your head and lay that thing on me. I better come on, come on, come on, come on. Do it to me now, baby.
Never Let Go เป็นเรื่องราวของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนำแสดงโดย HalleBerry กับลูกชายสองคนที่ถูกปีศาจตามหลอกหลอนมาหลายปี โดยวิธีเดียวที่จะป้องกันปีศาจร้ายไว้ได้คือการผูกเชือกไว้กับตัว แล้วก็ห้ามปล่อยเด็ดขาดเวลาออกนอกบ้าน โดยที่เรื่องนี้ได้ Alexandre Aja ผู้กำกับเจ้าของผลงานมากมายอย่าง The Hills Have Eyes Piranha ทรี ดี Crawl สำหรับ Never Let Go ด้วยความที่ตัวละครมันน้อยนะครับ เรื่องนี้มันจะหนักไปที่บรรยากาศ แล้วก็พวก acting ความสัมพันธ์ของตัวละคร ผมมองว่าก็ทำออกมาได้ไม่แย่นะ HalleBerry ในบทนำก็ตามมาตรฐาน ในขณะที่น้องทั้งสองคนเนี่ย ผมชอบนะครับที่ character มันมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน แล้วก็ไม่ได้ดูน่ารำคาญจนเกินไป ไม่รู้เพราะอารมณ์ดีหรือเปล่านะวันที่ไปดูแต่ปกติบทเด็กๆเนี่ยบางเรื่องมันก็มีที่น่ารำคาญกว่านี้เยอะแยะนะ ส่วนเรื่องความน่ากลัวเนี่ยถือว่าไม่ค่อยนะ ไม่ได้แบบต้องปิดตาอะไรมากนะ อาจจะมีซีนที่ตกใจบ้าง ซึ่ง jump scare ในเรื่องนี้มันก็ไม่ได้มีชั้นเชิงขนาดนั้นนะครับ อาจจะในแง่ของกราฟิกที่ถ้าใครแบบขี้อีนะครับหรือไม่ชอบอะไรแหวะๆเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยชอบนะ ส่วนเนื้อเรื่องที่มันมีแง่มุมของความเชื่อมาเกี่ยวข้องเนี่ยด้วยคอนเซปต์ผมว่ามันก็น่าสนใจนะ แต่แอบตังหงิดตังหงิดแล้วแหละว่าถ้ามาทรงเนี้ยพอเฉลยปมเนี่ยถ้ามันไม่ว้าวไปเลยก็อาจจะกร่อยไปเลย ซึ่งอันนี้ผมว่ามันออกมากลางๆนะ เหมือนมีช่องให้คนดูสามารถไปตีความต่อได้ แต่ส่วนตัวเนี่ยไม่ค่อยชอบช่วงท้ายสักเท่าไหร่ จริงๆ ตั้งแต่ตอนดู trailer เนี่ยก็แอบสงสัยเหมือนกันว่ามันจะ feel คล้ายๆแบบ The Village หรือ Knock at the Cabin ของ M. Night Shyamalan หรือเปล่า คล้ายไม่คล้ายนี่ฝากลองไปดูกันเองนะครับสำหรับ Never Let Go ผมให้ หก เต็ม สิบ อย่างที่บอกไปว่ามันก็ไม่ได้ถึงกับแย่นะครับ พอดูสนุกสนุกได้ แต่หลาย ๆ อย่างเนี่ยก็ดูคล้ายกับหนังเรื่องอื่น ๆ เหมือนกัน บวกกับตอนจบที่เหมือนพยายามทำให้พีคนะ แต่ส่วนตัวมองว่าไม่ได้พีคสักเท่าไหร่ เลยไม่ได้มีอะไรที่น่าจดจำขนาดนั้น แล้วเพื่อน ๆ คิดยังไงกันบ้างครับ เห็นคอมเมนต์ต่างชาติเนี่ยก็มีตีความไปต่าง ๆ นานานะ คิดยังไงก็แชร์กันได้ ส่วนใครชอบคลิปนี้นะครับก็เช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับหลบสปอย
Come on, sexy mama, you're just the way I want you to be.